เราพูดถึงการปิดการขายหลายคลิปแล้วนะครับนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับสำหรับเรื่องของการปิดการขายนะครับ ปิดการขายในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปิดการขายโดยการเล่าเรื่อง นิทานสะเทือนใจ หรือว่าเรื่องจริงสะเทือนใจกันนะครับ การเล่าเรื่อง นิทานสะเทือนใจหรือว่าเรื่องจริงสะเทือนใจเนี่ย ทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยเกิดความรู้สึกคล้อยตามนะครับและก็เกิดวิตกกังวลว่าถ้าเป็นตัวเขาเองเนี่ยครอบครัวจะเป็นอย่างไรนะครับการเล่าเนี่ยนะครับ ช่วยง่ายๆต่อการขายยิ่งถ้าตัวแทนได้รับการฝึกการเล่านิทานหรือว่าเรื่องจริงมาเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ย จะประสบความสำเร็จ ในการปิดการขายนะครับด้วยการเล่าเรื่องจริง สะเทือนใจ หรือว่านิทานสะเทือนใจกันนะครับ นะการปิดการขาย ด้วยการเล่าเรื่องสะเทือนใจเนี่ยเป็นเทคนิคที่จะช่วยสร้างความเชื่อมโยงเชื่อมโยงทางอารมณ์กับลูกค้า ทำให้เขามองเห็นถึงความสำคัญและคุณค่า สิ่งที่เรานำเสนอ วิธีการนี้มีพลังเพราะอารมณ์มักเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจครับ โดยสามารถเล่าได้ทั้งเรื่องจริงหรือเรื่องสมมุติ นะหรือว่านิทานนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของลูกค้านะครับ เคล็ดลับการเล่าเรื่องครับ เลือกเรื่องที่เกี่ยวข้องคือเลือกเรื่องที่ใกล้เคียงกับชีวิตหรือปัญหาของลูกค้า เพื่อให้เขารู้สึกเชื่อมโยงได้ง่าย นะครับ สร้างภาพในใจครับ ใช้คำบรรยายที่ชัดเจนและอารมณ์ที่เข้าถึงจิตใจ ทำให้ลูกค้ามองเห็นภาพเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะครับ มีข้อคิด หรือบทเรียนเรื่องที่เล่าควรจบด้วยข้อคิดที่เชื่อมโยงกลับมาที่สินค้าหรือแบบหรือบริการของเราครับ นะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างเรื่องจริงสะเทือนใจนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวแต่เธอละเลยการวางแผนอนาคตนะครับ วันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุไปอย่างกระทันหันนะครับ ทิ้งให้ลูกสองคนเนี่ย เขาทิ้งลูกไว้โดยไม่มีหลักประกันอะไรเลยครับ ครอบครัวต้องขายบ้านที่เธอสร้างด้วยความภูมิใจเพื่อจ่ายหนี้สินตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกเสียดายมากนะครับที่ไม่ได้ช่วยให้เธอตัดสินใจซื้อประกันชีวิตไว้ตั้งแต่แรก สรุปก็คือสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุผลที่ผมอยากช่วยคุณให้วางแผนไว้ตอนนี้ เพื่อให้ครอบครัวของคุณได้รับการดูแลในทุกสถานการณ์นะครับ อันนี้ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างนิทานสะเทือนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เคยมีชายชราคนหนึ่งที่เขารักครอบครัวมาก แต่เขาคิดเสมอว่าตัวเองแข็งแรงและไม่จำเป็นต้องวางแผนอะไรเลย วันหนึ่งเขาล้มป่วยหนักและต้องใช้เงินจำนวนมาก ลูกหลานต้องลำบากหาเงินมารักษา เขารู้สึกเสียใจนะครับที่ไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่ยังมีโอกาส เขาจากไปไม่ใช่แค่การเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเรานะครับ แต่คือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เราสามารถมอบให้กับคนที่เขารักได้ครับ ทำไมการเล่าเรื่องถึงได้ผลครับ เป็นการกระตุ้นอารมณ์ครับ เรื่องราวช่วยสร้างความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และทำให้ลูกค้าคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือครับ เรื่องจริงหรือเหตุการณ์สมมติที่สมจริงช่วยลูกค้ารู้สึกว่าคุณเข้าใจในความกังวลของเขา และเป็นการกระตุ้นในการตัดสินใจครับ อารมณ์ที่ถูกกระตุ้นทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเรื่องร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นการใช้เทคนิคนี้เนี่ยต้องระวังไม่ให้เหมือนกับถูกบังคับหรือสร้างความรู้สึกผิดครับ ใช้น้ำเสียงที่จริงใจและตั้งใจช่วย แล้วคุณก็จะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะครับ ผมจะเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของนิทานสะเทือนใจ เป็นเรื่องของการเก็บเงินนะครับ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ สามีเป็นคนที่รับผิดชอบมาก แต่สามีเนี่ยเป็นคนสูบบุหรี่นะครับเขาสูบบุหรี่คนสูบบุหรี่เนี่ยต้องสูบทุกวันนะครับนะสูบวันละสองซองนะก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสองร้อยแล้วครับ เกือบเกือบสองร้อยก็ประมาณสองร้อยบาทนะภรรยาก็เป็นห่วงสุขภาพของสามี ก็เลยบอกสามีว่าพี่พี่หยุดบุหรี่เถอะนะเป็นห่วงสุขภาพ สามีก็หยุดไม่ได้นะครับ เพราะคนสูบบุหรี่ก็จะรู้ว่ามันหยุดไม่ได้หยุดไม่ไม่ง่ายเลยนะภรรยาก็ขอสามีอยู่หลายครั้งจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว สามีเอาเงินไปซื้อบุหรี่สองสองซองเอ่อวันละสองร้อยเธอก็ขโมยเงินสองร้อย นะสามีไปซื้อบุหรี่สองร้อยเธอก็ขโมยสองร้อยคนสูบบุหรี่เนี่ยต้องสูบทุกวันนะครับนะและผ่านไปแบบนี้เนี่ยพอ ไปถึงลูกเปิดเทอม ลูกเปิดเทอมไม่มีค่าเทอมสามีเครียดมากเลยว่าจะทำยังไงถึงจะหาค่าเทอมมาให้ลูกเครียดภรรยาก็สงสารสามีก็ไปเอาเงินที่ตัวเองน่ะขโมยเนี่ยเดี๋ยวไว้เนี่ยเอามาให้สามีบอกพี่นี่เงินค่าเทอมเอาไปสามีบอกเอาแล้วเธอเอาเงินจากไหนอ๋อก็เงินที่พี่เนี่ยเอาไปซื้อบุหรี่สูบวันละสองซองเนี่ยวันละสองร้อยเนี่ยนะฉันก็ขโมยสองร้อยนะครับนี่คือเงินจำนวนนั้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สามีเลิกสูบบุหรี่เมื่อสามีเลิกสูบบุหรี่ภรรยาก็เลิกขโมยเงิน ผ่านไปเทอมเปิดเทอมใหม่ปรากฏว่าลูกเปิดเทอมไม่มีค่าเทอมอีก นะ คำถามของผมก็คือว่า แล้วเงินนั้นไปไหนก็สามีเลิกบุหรี่แล้วอะครับ แล้วเงินหายไปไหนทำไมไม่มีเงิน พอภรรยาเออพอสามีเลิกสูบบุหรี่ภรรยาก็เลิกขโมยเงินครับ นะอะไรก็ตามที่ไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรเปรียบเทียบเนี่ยนะนะมันก็คือไม่ไม่มีเงินเหลือนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนนั้นเก็บเงินเองเก็บไม่ได้ครับแต่ถ้ามีอะไรเหมือนประกันเนี่ยบอกว่าตัวแทนแจ้งมามาถึงครบรอบแล้วนะมีหนังสือแจ้งจากบริษัทนะว่าถึงครบรอบก็จะเป็นการนะ เหมือนกับเราสร้างวินัยในการออมนะครับสุดท้ายเราก็เหลือเงินนะครับเพราะนั้นครับ ปิดการขายด้วยการเล่าเรื่องจริงสะเทือนใจหรือเรื่องนิทานสะเทือนใจนะครับปัจจุบันนี้ด้วยโซเชียลมีเดียข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมายนะครับเข้าไปในโซเชียลมีเดียเข้าไปใน Google ต่างๆเราก็จะสมมติว่า บอกว่าดาราที่เป็นมะเร็งก็จะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับดาราที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหรือคน ต่างๆหรือแม้แต่การเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเครื่องบินตกนะเราก็จะได้รับลูกค้าก็จะได้ข้อมูลพวกนี้นี่คือเป็นเรื่องจริงสะเทือนใจเช่นเดียวกันนะครับ นะก็ไปฝึกนะครับน้องๆนะทุกๆท่านนะครับปิดการขายด้วยการเล่าเรื่องเรื่องจริงสะเทือนใจหรือว่านิทานสะเทือนใจครับ